สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปตะลุย episode 10 มืดกันนะ ก็จะเป็น part 2ของเราแล้ว จะเริ่มตั้งแต่ด่าน 10-11 ถึง 10-20 นะครับทุกคน พวกท็อปปิ้งหรือว่าตัวละครที่ใช้เล่นเนี่ยจะไม่ขอลงลึกแล้วนะ ก็ให้ไปย้อนดูเอาใน part แรกเอานะครับ คลิปนี้ก็จะเริ่มเล่นเลย อ่ะ ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน 10-11 นะครับ จากทีมก็จะเป็นเคฟสตรอเบอรี่ ลูกเกดเอสเปรสโซ่แล้วก็ชะเอมเพียวนิลานะครับ ประมาณนี้นะ การใช้ skill ก็จะเหมือนเดิมเลย ก็คือใช้ชะเอมดันนะครับ แล้วก็เอสรวบตามด้วยลูกเกดฟันปิดท้ายนะ ส่วนเคฟสตรอเบอรี่เนี่ยสามารถกดได้ทุกครั้งที่ skill มันใช้ได้เลยนะครับ แต่แนะนำนะพยายามกดตอนที่เจอกับ monster นะครับ กะจังหวะนิดนึงนะ ด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ monster จำนวนเยอะเนี่ยเราก็ใช้ตัว damage เยอะๆนะ ไม่ต้องใช้แวมไพร์นะครับสำหรับด้านที่มอนเยอะแบบนี้ โอเค เหมือนเดิมครับ เวลาเราจะ heal เนี่ยเราก็ให้สังเกต cool time ของชะเอมนะ cool time ต่ำกว่า3วิแล้วค่อย heal นะครับ ด่านนี้มอนก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ พอที่จะฆ่ามันได้ง่าย ๆอยู่นะ แต่ต้องระวังตัวไอ้นี่นะครับ ตัวระเบิดนะครับ ตัวระเบิดข้างหลังเนี่ย เป็นตัวที่อันตรายมากๆ จะต้องรีบฆ่ามันนะ ตอนแรกผมกะว่าจะเอาแวมไพร์ไปกัดไอ้ตัวที่มันใช้ระเบิดอะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่แวมไพร์เนี่ยตัว damage เราจะน้อยลงอีกหนึ่งตัวนะทำให้เรากำจัด monster จำนวนเยอะได้ลำบากมากขึ้น ก็เลยใช้เป็นทีมนี้นะครับ ใช้เอสรวมมารวมกันแล้วก็เอาลูกเกดสับทีเดียวเลย สับได้เยอะมาก ว้าว โอเคด้านนี้ก็น่าจะผ่านได้ชิวๆนะ ไปอัพตัวละครให้เวลตันๆกันเยอะๆนะครับ น่าจะผ่านได้สบายๆเลย อ้าวดัน รวบ เคฟก่อนแล้วก็ลูกเกดปิดท้าย ปึ้งปึ้งปึ้งฟันได้เยอะมากครับเพื่อนๆ พอมารวมกันเยอะๆเนี่ย เราจะฟันได้หลายตัวนะ โอเค ด้านนี้ก็ไม่กินเวลาเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีก็น่าจะจบได้แล้ว เรียบร้อย ตายไป ตายนะครับ เรียบร้อย ด่าน 10-11 ก็จบได้อย่างสวยงามนะครับทุกคน 3 ดาวด้วยทีมนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด่านต่อไปเลยนะครับทุกคน มากันที่ด่าน 10-12 นะครับ ด่านนี้ก็จะใช้ทีมเดิมเลยครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าด่านนี้ใช้ stamina เยอะมากนะ ใช้ประมาณ 30-31 เลย อย่าแพ้กันบ่อยๆก็พอ โอเค เอสรวบนะครับ แล้วก็ลูกเกดฟันปิดปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยมันมีตัวระเบิดนะ แต่ว่าเรากะจังหวะฮิวได้อยู่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยอาจจะลำบากครับ ตัวนี้โหดมาก ไอตัวที่เฟี้ยงระเบิดเนี่ยโคตรขี้โกงเลย รวบมา เสร็จแล้วเอาชะเอมดัน ลูกเกดซาบครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง กระแทกเราวะ ก็มาดิครับ เราชะเอมตามกระสาวิเราฮิวได้แล้วครับ ปึ้งดันไปเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยนะ ตรงนี้ มาเลย รอ cool time แป๊บหนึ่งนะครับเอสรวบครับเชเอ็มดันต่อเลยลูกเกซับครับปิดท้ายไปปอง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  โอ้ตายหลายตัวเหมือนกันนะ อาจจะงงๆ combo นิดนึงนะครับก็ค่อยๆฝึกกันนะ combo นี้ผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์เลยใช้ได้จริงนะครับ ดีมากๆเอสรวบ เชเอ็มดันก่อนก็ได้เพราะว่า cool time เชเอ็มมันไม่ทันนะเนี่ยถ้ากำจัดตัวนี้ได้ครับสบายนะแต่ถ้าเอามันไม่อยู่เนี่ยเราโดน damage โคตรแรงเลยนะ ต้องรีบกำจัดมันนะครับตัวปาระเบิดอ้าว เคปลดความเสียหายรอเลยลูกเกซับรวมกันเยอะแล้วปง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 โอ้ไม่ตายเลยว่ะ ไม่ตายเลยนะเนี่ย ถ้าโดน damage มันแรงๆเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้เลือดลดสักนิดนึงนะแล้วเราค่อยฮิว จะได้แบบเพิ่มเกราะด้วยแล้วก็เลือดเต็มด้วย สำหรับ วิธีเป็นวิธีการรับมือกับตัวระเบิดนะครับ มาเอสรวบ ฟันป้อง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  บอสมันบ้านะครับด้านนี้บอสมันบ้านะโอ้มาดิมาดิโอ้มันจิกมันกัดเรานะ โอ้แทงเราเว้ย ไปโดนลุมมึงโดนลุมมึงโดนลุมโคตรถึกอะโคตรถึกอะเพื่อนๆ มันอึดมากโคตรอึด อึดหรออึดหรอโดนระเบิดเอสไป อึ้งโอ้โหเชเอมดันมันลูกเกตไปท้ายไปท้าย ตายไหมโอ้โหไม่ตายวะโอ้โห บอสแม่งโคตรโหดนะครับด้านนี้ แต่ว่าโหดแค่ไหนเราก็สามารถผ่านได้นะครับก็3ดาวแบบหล่อๆนะโอเคไปเจอกันด่านต่อไปนะครับ มากันที่ด่าน 10-13 นะครับด่านนี้ก็ปรับทีมเล็กน้อยนะเอาลูกเกดดำออกนะครับเป็นแวมไพร์มาใส่แทนเพราะว่าจำเป็นจะต้องใช้ damage แบบจัดๆนะ นี่นะครับถึง monster มันจะเยอะเนี่ยแต่ว่าเอสเปรสโซ่ตัวเดียวเพียงพอต่อการกำจัดพวกมันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะ skill เนี่ยก็เป็นชะเอมแล้วก็เอสร่วมนะครับแล้วก็แวมไพร์งับแต่แวมไพร์นี้ไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือเท่าไหร่นะครับสำหรับเวลาเจอ monster เยอะ มันจะไปโชว์ตรงนี้แหละครับเนี่ย ดูนะเวลามอนน้อยๆเนี่ยแวมไพร์มีประโยชน์มากเนี่ยมันกัดตายเลย อย่างน้อยๆนะก็ตายแน่ๆหนึ่งตัว มาครับโอ้โหมันแทงเราแรงมากชะเอมต่ำกว่า3วิแล้วฮิว ชะเอม กระจุยนะครับ เรียบร้อยแบบว่าหล่อเท่มาแวมไพร์งับครับแวมไพร์งับตัวหลังโป้งปิวครับเรียบร้อย แม่งโคตรถึกนะตัวหลังมันอะ แล้ว monster เนี่ยมันเดินกระจายนะครับมันเดินเป็นแถวเนี่ยถ้าใช้ลูกเกดจะเล่นลำบากมากเลยนะด้านเนี้ย คือลูกเกดมันไม่ค่อยโฟกัสเวลาฟันเท่าไหร่นะครับจะต้องมีตัวรวบให้มันนิดนึง ดังนั้นก็ใช้เป็นทีมนี้แล้วกันเนี่ยครับมีตัวระเบิดนะตัวระเบิดนี้แก้ทางง่ายมากใช้แวมไพร์งับก็เพียงพอแล้ว ปึ้งไม่ทันโดน damage นะครับเพราะว่ามันตายก่อน สุดยอดอ้าวเอสเตรียมตัวระเบิดมันลูกตูมไม่ตายว่ะแม่งโคตรถึก ถึกมาก มาดิครับ เวลาดีพอสมควร เวลาเหลืออีก1 นาทีนะครับโอ้ครั้งนี้มาเยอะ มาเยอะนี่ยังชอบเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเก่งนะครับไอตัวเล็กๆเนี่ย ไอตัวขี้ ขี้ขาวด้วยมึงกินอะไรมาวะ มึงขี้ขาวเหรอ เกือบตายหมดแล้ว กระจุยนะครับ มา เนี่ยครับต้องระวังนะต้องระวังตัวข้างหลังนะก็ยิงธนูใส่เราแล้วก็ไอตัวกลางนะครับคอยฮิวให้ตัวอื่นได้ต้องรีบกำจัดมันก่อนเลย เดี๋ยวรอดูแวมไพร์นะครับ เอาใช้เอ็มดามมันก่อนแวมไพร์งับ ตายไหมโอ้ไม่ตายว่ะงับผิดตัวนะครับเพื่อนๆ ไปงับลูกมันนะ ดันไปก่อนดันไปก่อน ฮิวฮิวฮิวแวมไพร์งับต้องงับไปทุกตัว เอาไปงับอีกตัวหนึ่งโอ้โห แม่งบอสแม่งยังถึกนะ โดนไปเรียบร้อย ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับด้านนี้นะ monster แข็งแกร่งมากๆ ไอตัวใหญ่นี่เดี๋ยวโดนแวมไพร์ผมซัดแวมไพร์แม่งมีประโยชน์มากเวลาเจอ monster น้อยๆ เรียบร้อยนะครับผ่านได้ด้วยทีมนี้เลย เอาลูกเกดออกเอาแวมไพร์ใส่มาแทนนะครับ3 ดาวล่อๆเลย โอเคไปเจอกันที่ 10-14 นะครับ มากันที่ด่าน 10-14 แล้วนะครับด่านนี้ก็ใช้ทีมเดิมจากเมื่อกี้เลยนะยังมีแวมไพร์เหมือนเดิม ทีมนี้แม่งโหดดีผมชอบ ไปต่อกันเลยครับ ก็ skill เหมือนเดิมเลยใช้เอ็มดันเอสรวบแล้วก็แวมไพร์งับนะ แต่ว่าแวมไพร์จะไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือเท่าไหร่เพราะว่า monster มันเยอะนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะช่วงนี้ไม่มีอะไรหรอกมันไม่ถึกนะ ใช้เอ็มดัน อย่างนี้ใช้เอสเปรสโซ่ตัวเดียวก็น่าจะได้นะแต่ผมว่าผมปล่อยดีกว่าว่ะปล่อยเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับสามารถปล่อยได้นะเพราะว่ามันตัวเดียวมันสู้เราไม่ไหวอยู่แล้ว เก็บ skill ไว้ดันรวบ ปึ้งครับตายตายไหมไม่ตายหมดเว้ย เอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่า ชเอมดันครับชเอมนี่ประโยชน์เยอะมาก โอ้ damage มันแรงเหมือนกันนะมันสอยเอสเปรสโซ่เราครึ่งหลอดเลยว่ะ มาดิครับมันแทงเราเว้ย ฮิวสักนิดนึง รอบนี้ด้านนี้มีให้เก็บหัวใจนะครับ โอ้เก็บตังค์แป๊บหนึ่ง ปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> คิดถึงคุกกี้รันพักหลักเลยว่ะ ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ ภาคหลักนี่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณปี2 ปีแล้วนะ พอกลับมาเล่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเหมือนสมัยตอนที่เล่นแรกๆอ่ะสมัยที่อยู่ในเกมไลน์เนี่ยสนุกมากนะแต่พอมันแยกตัวไปแล้วนะผมรู้สึกว่า มันหมดเสน่ห์ไปนะแต่ว่ามา Cookie Run Kingdom ก็ถือว่าโอเคนะครับ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยน่าดึงดูดอยู่ ยังมี passion ในการเล่น โอเคกำจัดบอสก่อน ปึ้งบอสเนี่ยต้องใช้ damage กำจัดนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาลูกเกดมานะ damage อาจจะถึงแหละแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าแวมไพร์นะ ผมก็เลยเลือกเป็นแวมไพร์นะครับ ใช้เอ็มดัน เคฟนะครับลดความเสียหาย แล้วก็เตรียมฮิวเตรียมฮิว เตรียมฮิวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออแวมไพร์งับมัน ก็ปล่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะไม่น่ามีอะไรครับ คอยฮิวให้ถูกจังหวะพอ อย่าพลาดก็พอ โอ้เวลาก็ยังเหลืออีกประมาณ50วินะครับ ผมมองว่าน่าจะทันนะเดี๋ยวลองดูก่อน นี่ก็เล่นรอบแรกเหมือนกัน อ่ะ แวมไพร์ อ่ะสิ ใช้เอ็มดันไป เคฟเคฟ เฮ้ยเพียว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 โอ้ยปล่อย auto แล้ว ปล่อย auto แล้ว ปล่อย auto แล้วนะ เวลาเราปล่อย auto เนี่ยมันจะกด skill ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถกดให้มันใช้ตัวไหนได้เลยนะ เพียงพอนะครับเอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมทันวะโอเคเหลือ6วินาทีนะครับ ก็เกือบไม่รอดนะถ้าใช้ลูกเกดเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ ด่านนี้แล้วก็จบมาได้แบบ3ดาวเหมือนกันนะ อ่ะไปด่านต่อไปกันดีกว่าครับ มากันที่ด่าน 10-15 แล้วนะครับทุกคนก็ครึ่งทางแล้วนะ ทีมเดิมเลยนะครับ แต่ว่าด่านนี้ใช้ stamina เยอะมากอย่าพลาดกันบ่อยๆ โอเคไปลุยกันดีกว่าอันดับแรกนะครับกดเอมเอสรวบแล้วก็แวมไพร์งับนะครับปึ้ง ส่วนเคฟก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับกดตอนเจอกับ monster นะ คอยลดความเสียหายให้กับทีม เคฟสตรอเบอรี่เนี่ยผมมองว่าหลังๆจะเก่งกว่า Dark Shock แล้วนะครับคือในช่วง episode 9ขึ้นไปเนี่ย damage ที่ monster มันทำกับเราเนี่ยแรงมากนะ ดังนั้นก็ต้องมีตัวที่คอยลดความเสียหายให้กับทีมนะครับเคฟนี้แม่งตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยนะ Dark Shock ก็ดูจะบางไปนะครับสำหรับการเล่นตะลุยด่านหลังๆเนี่ย อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ต้องเลเวลเยอะๆอ่ะ60อย่างเงี้ยถึงจะพอไหวนะ เอ็มดัน ฮิวครับปึ้ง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 มึงโดนลุมแล้วโอ้โอ้กระจุยนะครับ มาโอเคดันนี้ครับแวมมีประโยชน์ก็คือจะกัดไอตัวระเบิดได้นะ แต่อย่ากัดพลาดก็พอ เอ้าแวมกัดพลาดนะ โอ้ตานี้ต้องโดน damage แน่เลยเนี่ยเปลวไฟแบบแรงๆเงี้ยอันตรายมากนะครับ ต้องระวังนะอาศัยดวงด้วยต้องให้แวมกัดให้ถูกอย่างเงี้ยแวมกัดโดนนะครับเราก็จะรอด ถ้าแวมกัดพลาดเราก็ซวยไปครับเพื่อนๆ เอ็ดรวบนะ เคปโอ้อุ้ย โอเคกัดทันนะครับเนี่ยอาศัยดวง <laughs> ถ้ากัดพลาดก็คือซวย เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้สองตัวหน้าไม่มีอะไรครับอาศัยแค่ว่ามันถึกกับมันตีเราถอยลงนะ ไม่ค่อยมีอะไร มันมาเยอะนะมาเยอะนี่ผมชอบ ตรงนี้ก็ยังไม่มีตัวระเบิดนะครับสามารถตีได้ชิวๆเลย โอ้ รีบฆ่าตัวหลังมันก่อนแวมไพร์แวมไพร์ไวๆหน่อยลูกแวมไพร์จัดการมัน ปึ้งโอ้โหไม่ถึงตัวหลังว่ะไอตัวหน้าก็โอเค อ้าวเชเอมดัน เชเอมดันโอ้มันฮิวแรงมากครับเพื่อนๆ ฮิวพวกมันโคตรแรงนะแวมไพร์ต้องงับกระจุยไปดิมึงโคตรเสียเวลาเลยว่ะตรงเนี้ย เสียเวลามากครับ เวลาเหลืออีก40กว่าวิจะรอดไหมจะรอดไหม น่าจะทันนะเพราะว่าตรงนี้มันสุดท้ายแล้ว เสียมดันว่ะ โอ้ โหมันตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ตีแรงหรอตีแรงหรอโดนแวมไพร์ผมไหมล่ะ โอ้โหโอ้โหครึ่งหลอดดิครึ่งหลอดไปดิมึง แวมไพร์กัดไม่ตายด้วยแม่งโคตรถึก ถึกมาก ถึกหรอกระจุยไปดิครับ เหลือเวลาอีก15วินาทีนะครับ ขนาดตัวเลเวล60หมดแล้วนะเนี่ย เหลือชะเอมตัวเดียวยังไม่60นะลำบากมาก มาต่อกันที่ด่าน 10-16 กันนะครับทุกคนด่านนี้ก็ใช้เป็นทีมเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ชะเอมดันเอสรวบแล้วก็แวมไพร์งับนะครับ ด่านนี้ข้อดีเลยคือ monster ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าตัวที่ส่งมาตีกับเราเนี่ยแม่งโคตรถึกเลย เราต้องระวังมันนิดนึงนะครับใช้ตัวที่ damage จัดๆหน่อยนะ ไปเด้ไปเด้อย่างนี้ปล่อยเลย โอ้มีระยะเวลาในการเดินนานเหมือนกันนะครับดีเลยนะแบบนี้เราจะได้เตรียม skill ไว้พร้อมในรอบถัดไปได้นะ ตรงนี้มีตัวระเบิดด้วยนะครับแวมไพร์มันกัดผิดตัวว่ะโอ้โห พลาดเลยเดี๋ยวได้ดู skill กันนะครับเนี่ยสังเกตไอตัวระเบิดนะมันจะมีหลอด skill นะครับเห็นไหมเนี่ยพอมัน skill เต็มมันจะเฟี้ยงใส่เราแรงมาก มีวิธีรับมือมัน2แบบก็คือใช้เป็นแวมไพร์กัดมันก่อนที่มันจะเฟี้ยงใส่เรานะครับหรืออีกแบบก็คือถ้าเกิดว่าไม่ทันจริงๆเนี่ยรอให้มันเฟี้ยงใส่เรานะครับแล้วก็กาจังหวะฮิวดีๆนะ จะรอดได้นะครับถ้าเกิดว่าฮิวก่อนหรือว่าฮิวหลังเนี่ยไม่ถูกจังหวะตายแน่นอนผมบอกเลยเลเวล60ยังไม่รอดอ่ะแล้วตัวอื่นจะไหวปะเนี่ย คิดง่ายๆแค่นี้ ปึ้งโอเค อุ้ยตัวนี้แม่งโหดเหมือนกันนะเนี่ยโหดหรอดุนเลย แม่งโคตรถึกนะ ถึกมากถึกมากตายไปโห เวลาเหลือแค่1นาที40วิว่ะเพิ่งมาครึ่งทางเองจะไหวไหมเนี่ย ลองดูทีมนี้ แวมไพร์งับตายไป เดี๋ยวตัวเดียวโดนลุมอีกแล้ว เดี๋ยวกาจังหวะฮิวสักแป๊บหนึ่งโอเคเชเอ็มดันเอ็ดรวบ ปึ้งไม่ต้องถึงแวมไพร์ โอเค เวลาไว้เวลาตอนนี้แข่งกับเวลานะครับทุกคน เชเอ็มดันเอ็ดรวบแวมไพร์งับเลยอู้งับไม่ตายด้วยแต่ดีนะเอ็ด damage ถึงตรงนู้นพอดีเลย รอดตายไปนะครับ เรียบร้อย อีก1 นาทีกับ monster อีก1ชุดนะครับดูดิว่ามันจะทันไหม อ้าวรีบจัดการมันโอ้เป็นบอสด้วยว่ะพายงับ กระจุยไป1ตัว อุ้ยบอสตัวนี้แก้วโอ้ย โอ้ยแทงเรา โอ้ยหน่อแน่หน่อแน่ชะเอม อุ้ยเอสเปรสโซ่โอ้โห มันจิกแรงมากมันจิกแรงมาก อุ้ย ชะเอมครับอาจจะฮิวก่อนมาเด้ก็มาดิครับ แต่เวลานี่จะทันเปล่าครับ <laughs> เวลาจะทันไหมเนี่ยเฮ้ยทุกคนช่วยกันสู้ช่วยกันนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว ทุกคนช่วยเพียงเวลาฮิวก่อน เอสระเบิดมันเรียบร้อยโอ้โหโคตรลุ้น ทันนะครับ เหลืออีก18 วิตอนแรกนี่กะว่าไม่ทันแล้วแหละเห็นแม่งโคตรถึกเลย แต่ว่าก็ผ่านมาได้นะ รอบแรกนี่ผ่านไปแล้วนี่เล่นรอบ2ก็ได้3ดาวเลยนะครับ ถึง 10-17 แล้วนะครับทุกคนตรงนี้ก็เอาแวมไพร์ออกนะใช้เป็นลูกเกดดำแทนแล้วเพราะว่า monster มันจะเริ่มเยอะแล้วนะดังนั้นแวมไพร์ก็จะไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพแล้ว โอเคไปลุยกันต่อดีกว่าครับ ก็เป็นชะเอมดันนะเอ็ดรวบแล้วก็ลูกเกดสับเหมือนเดิมนะครับ มาดิก็มาดิครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกแค่ถึกอย่างเดียวนะตัวพวกนี้ อ้าวชะเอมดันมันเอ็ดรวบมารวมกัน ลูกเกดสั่งสอนมัน ปึ้ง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 โอ้โหลูกเกด damage ใช้ได้ ลูกเกด damage ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับมันเยอะเนี่ยเราได้เปรียบมาก ปึ้งโอเคซับมัน ซับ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 ใช้ได้ใช้ได้ ก็ สุดยอดนะครับ เหลือตัวเดียวก็โดนสิครับ โดนลุมสิครับโดนลุมปิวไปดิมึง เจอลุมไป มาครับโอ้โหมาเยอะด้วย มาดิครับ มาดิซับมาเยอะหรอมาเยอะหรอมาเยอะแต่ไม่ค่อยมีคุณภาพก็เท่านั้นแหละ โอ้ยตัวสุดท้ายมันโคตรถึก เนี่ยมันฮิวนะเป็นไงล่ะฮิวคนอื่นหรอ ฮิวคนอื่นหรอ ไปตายนะครับ โอ้ด้านนี้หนักเลยนะเวลา เหลืออีก1 นาที 40 วินะครับ monster ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็ อันนี้ด้วยใช้ระยะเวลานะครับ ลองดูดิว่ามันจะทันหรือเปล่า มาเอาชะเอมเอ็ดรวบ รวมกันแล้วเสร็จลูกเกดนะครับปาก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 โอเคได้ 2-3 ตัว กาจังหวะฮิวครับ ดันโอ้ตัวระเบิดอีกแล้วตัวระเบิดหรอตัวระเบิดหรอ เดี๋ยวมึงเจอลูกเกดกูอ้าว ยังไม่ทันฟันเลยปิวซะแล้ว อ่ะถึงตอนสุดท้ายแล้วเหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับลองดูดิว่ามันจะโหดไหมโอ้เลือดลดอย่างเยอะ บอสตัวเดิมเลยว่ะอ้าวตัวเดิมก็โดนเหมือนเดิมแหละโดนสับครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เอาแวมไพร์มาแล้วนะ ไม่ได้เอาแวมไพร์มาแล้วด้วยจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยมันขัด skill แล้วนะครับ มันขัด skill เพียววานิลานะ โอเคดัน โดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว โหแม่งยังถึกอะ ยังถึกกับเพื่อนๆ มันยังไม่ค่อยลดเลยนะต้องรอพึ่งลูกเกดแล้วครับ โอ้โหลูกเกดสับได้เยอะอยู่ ลูกเกดมีประโยชน์มากเอ๊ะจัดการมันเรียบร้อยนะครับ เป็นไงล่ะโคตรหล่อเท่ ถึกนักหลอกระเด็นไปดิครับ อ่ะด่านนี้ก็3 ดาวนะครับทุกคนไปเจอกันด่านถัดไป มากันที่ด่าน 10-18 แล้วนะครับครั้งนี้ก็ใช้เป็นทีมเดิมเลยนะเพราะว่า monster มันเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นทีมนี้เลย อ้าวดันรวบแล้วก็ลูกเกดสับครับ ปัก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 โหครั้งนี้สวยมากสับได้หลายตัว โอ้แต่ว่าเป็นตัวระเบิดเนี่ยสังเกตนะถ้าเกิดว่ามันเฟี้ยงระเบิดนะครับปล่อยให้เลือดเราลดสักนิดหนึ่งแล้วเราค่อยฮิวอะ แบบนี้แบบที่ผมทำอะประสิทธิภาพจะสูงกว่าฮิวก่อนที่มันจะเฟี้ยงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สับมันปึ้ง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 โอ้ยตัวระเบิด2ตัวเฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียว โอ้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  ดีนะมันตายก่อน มาไอ้แกะตัวระเบิดอีกแกะ โอ้ลูกนี้เอาแวมไพร์มาดีกว่านะ แต่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ยังไม่ต้องถึงกับต้องใช้แวมไพร์หรอก ลองดูดันมัน ไม่ได้แวมไพร์มันเนี่ยก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับถ้ามันเฟี้ยงมาเนี่ยเราเลือดลดก่อนหน่อยหนึ่งเลือดเริ่มลดแล้วฮิวเลยโอ้โห สุดยอด มันตีแรงนะแต่ว่ามันไม่ถึกนะครับ ตายไปดิ โหตัวเราเหลือเลือดครึ่งหลอดอะ ถึกมากด่านนี้แม่งอันตรายมาก เอ็ดรวบ เคปป้องกันเลย ซับ มันไม่ตายแกว่ะ โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไฟแรงมากไฟแรงมากฮิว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 โอ้ยเอ็ดเกือบตายวะ เอ็ดเกือบตายนะครับทุกคน แต่ว่ารอดได้รอดได้เอาเอ็ดรวบ ลูกเกดสับเลยไม่รอแล้ว HM ดัน โอ้หลังๆมีอยู่2ตัวก็สบายดีครับ มีไอ้แค่2ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เฉยๆอะครับมา โดนโดนโดนดีครับ ตายไป ปิ้วเรียบร้อย อันนี้ก็ยากระหว่างทางนะครับแต่ตอนท้ายเนี่ยไม่ค่อยยากนะ ก็จบได้แบบ3ดาวอีกแล้ว โอ้ได้เศษอันนี้ด้วยนะเศษเข้าไลท์นะครับด้านนี้ ไปเจอกันต่อไปครับ มากันที่ด่าน 10-19 แล้วนะครับด่านนี้ก็มีการปรับทีมเล็กน้อยนะเอาเอสเปรสโซ่ไปพักนะครับแล้วก็จับแวมไพร์มาเล่นแทน จะเล่นยังไงไปดูกันดีกว่า เหมือนเดิมเลยใช้เอ็มดันนะครับแล้วก็เอาลูกเกดสับก่อนนะ ป้องป้องป้องส่วนแวมไพร์นี่เอาไว้กัดตัวสุดท้ายนะครับไอตัวระเบิด แบบนี้ก็จะเล่นง่ายมากๆเจออย่างนี้เราปล่อยเลยปล่อยรอ skill นะครับ สวยงาม สวยงามสวยงามอ้าวใช้เอ็มดันนะครับลูกเกดสับ แวมไพร์งับ โอ้โหงับไม่โดนตัวระเบิดว่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เราอาจจะต้องโดน damage หนักนะ เฮ้ย อุ้ยโอ้โหดันก่อน ดีดีดีฮิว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  โอ้โหมันเฟี้ยง damage มันละโอ้ยเผาไหมไม่กลัวเป็นไงล่ะ กระจุยไปดิมึง แต่ว่าเราก็เจ็บหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยหาจังหวะฮิวก่อน เอ้าโอ้ยนี่นี่ว่าข้างหน้าเป็นที่เก็บเลือดนะครับสบายครับสบาย เก็บตังค์ก่อน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> เก็บตังค์ ดัน แวมไพร์งับโอ้โหงับตัวระเบิดโอเค สวยงาม ปล่อยครับ อ้าวใช้ไปเลยก็ได้เพราะว่ามี3ตัวนะ ตอนแรกก็อาจจะปล่อยแต่มันจะนานไป ตอนท้ายแม่งมาเยอะด้วยมาดิครับ มาดิครับอ้าวซับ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 จะเอ็มฟ้าผ่าใส่มันปึ้งโอ้โห damage แรงมาก damage แรงมากฮิว รอเลือดลดสักนิดแล้วเราค่อยฮิวนะครับ โอเคแบบนี้เลยโอ้โอ้โอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตายก่อนโอ้ยอย่าตาย damage มันโคตรแรงอะ เอ้ยเอ้ยอย่าเพียวโอเคโอ้โหเกือบไม่รอดว่ะอันนี้ยากนะครับเพื่อนๆ damage แรงมาก สุดยอดผ่านมาได้แบบฉิวเฉียด3ดาว โอเคไปเจอกันด่าน 10-20 เลยนะครับ มากันที่ด่าน 10-20 แล้วนะครับด่านนี้ก็มีการปรับทีมชุดใหญ่เลยเอาลูกเกดกับชาเอมออกไปนะครับใส่เป็นแวมไพร์กับสมุนไพรมาแทน เป็นทีมอมตะของผมเลยนะ แต่ว่ามันจะต้องแข่งกับเวลานะครับถ้าใช้ทีมนี้ damage อาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่า monster ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่มีเอสอยู่นะไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก โอเค โอ้โห เนี่ยครับเรากดตัวฮิวสลับกันไปนะกดเพียววานิลาแล้วก็ สักพักหนึ่งค่อยกดสมุนไพรนะเลือดจะได้เต็มตลอดเวลา มันจะไปยากตอนเจอบอสแค่นั้นครับด้านนี้ตอนสุดท้ายนะ ผมผ่านไปแล้วรอบหนึ่งมันได้แค่ประมาณ2ดาวคือแบบ น่าโมโหมากอีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้วแต่ว่าครั้งนั้นอะใช้คนละทีมกับทีมนี้นะครับ รู้สึกว่าเล่นยากก็เลยมาปรับเป็นทีมนี้ดู อาจจะ work ไหมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ้าวเอ๊ะจัดการมัน ปึ้ง คือด่านนี้ช่วงแรกๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ มันจะไปยากตอนสุดท้ายนะ เพราะว่า damage ที่ monster ทำใส่แล้วเนี่ยแรงมากๆ ดังนั้นเนี่ยผมเลยจัดเป็นทีม heal คู่นะครับ เพื่อที่จะเลือดได้เต็มตลอดเวลา ไม่งั้นนั่นเก็บ3ดาวไม่ได้นะ แต่ว่าด่านนี้มันจะช้านิดนึงช่วงแรกๆ ถ้าเราจัดเป็นทีมแบบนี้ damage มันน้อยมาก อ่ะเวลายังเหลือพอสมควรนะ อาจจะทันนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ผลเหมือนกัน จัดเล่นครั้งแรก แต่จากที่วิเคราะห์แล้วเนี่ย ปรับเป็นทีมแบบนี้อาจจะ work นะ มาดิ เราเลื่อนรถสักนิดนะครับ เพียวนิลา เนี่ยฮิวสลับไปเรื่อยๆ กระจุย แวมไพร์แม่งโหดจริงว่ะ โอ้ยชุดนี้แม่งถึกมากนะครับเพื่อนๆ ดูดิ เลือดมันแทบจะไม่ลดเลยนะ อ่ะ กัด เอ้ย โห ไม่ตายด้วย เหลืออีกน้อยนึงเหลือไว้ทำไมวะ อ้าว เคฟดัน ตายไป เออ ปิว โอ้โห ใช้ได้ เคฟก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว ไอ้ขี้กระจุยไป ขี้กระเด็นนะครับ มาสุดท้ายแล้ว เหลือเวลาอีก1 นาที นี่นะครับ ที่ผมบอกว่ามันโหดอะไอตัวนี้นะ เราคอยดู damage มัน damage มันแรงมาก โอ้โห เนี่ยเห็นไหม ดูแล้วโคตรแรงกันนะครับ ผมเลยใช้เป็นแบบนี้เลย ฮิวสลับไปเรื่อยๆ ถึงจะรอดนะครับ แล้วก็แวมไพร์คอยกัดบอสไป อุ้ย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 เพียวเพียวเพียว เออ โอ้โห รอด อ่ะ ฮิวเลย ฮิวเลย สมุนไพรนะครับ ลูกเกดลดความเสียหาย สมุนไพรนี่ใส่เป็นตีแรงล้วนนะครับทุกคน อ่ะ เพียว โอ้จะจบแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ขออีกนิดเดียว อย่าพึ่ง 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 โอ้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 เรียบร้อย โอ้โห โคตรลุ้นนะ เพราะว่า damage มันแรงจริง ผมบอกเลย ต้องเป็นทีมประมาณนี้นะครับ ถึงจะผ่าน ก็จบแบบ3ดาวล่อๆนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน ใครที่รอ part 3เนี่ยก็อดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับ ขอเวลาทำแป๊บหนึ่งนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย